นี่ครับมาเบิ้งอ่า ตามสัญญานะเล็กน้อยจับข้าวสารมึงได้เท่าไหร่ ได้เท่าไหร่
จับเลยตรงเอาไว้เด้อเลย
อ่ากะ กำดีๆกำดีๆกำกำกำไว้ดีๆตัวไหน กำจักเม็ด
อ๋อกำมาแน่นนะกับมือมันน่ะ
ก็ในอยู่ในมือเด้ออ่า
เออกับมือมันน่ะเอาให้เบิด
นับกับมือเตรียม
ของ
ตกตกตกบ่ตรงนั้น
ลูกต้องเอา
นี่นี่นี่ นับเบิ้งเอานับเบิ้งได้เท่าไหร่ นี่
นับเบิดเลยเหรอ
นับเบิดได้แล้วเว้ย
กำกำแล้ว
นี่กำเอา
แทนแทนเอาเอา
เด้อมาเบิ่งเอาพี่น้องก็เด็ก น้อยน้องณดาน้องณดากำเม็ดข้าวสารได้จักเม็ดเนาะ เอาวางตรงนี้ก็ได้นะวางตรงนี้ นับนับวาง
นับกับมือละ
สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่
เล่นกล้วยแล้วเล่น
สิบห้า
แทนจึงเก็บอะไรแทน
หนึ่ง สาม ห้า
รับจะหันเมื่อรับจะหันมือเมื่อไหร่เท่าไหร่
สิบ สิบหก สิบเจ็ด สิบ แปดสิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสอง
หลายแต่ว่ากี่ขาดนับเลยนะ
เออ สามสี่ยี่ห้ายี่หก
อันนี้เอาวะนะ
เอาเจ็ดแปดเก้าสามสิบอืม สามเอ็ดสามสองสามสามสามสี่สามห้าสามหกสามเจ็ดสามแปด สามเก้าสี่สิบ เจ็ด สี่สอง สี่สามสี่สี่สี่ห้าสี่หกสี่เจ็ดสี่แปดสี่เก้า ห้าสิบ ห้าสิบแล้ววะ
สิบเอ็ด
ห้าสิบเอ็ดห้าสิบสอง ห้าสิบสามห้าสิบสี่ ห้าสิบห้า หกสิบ
ห้าสิบเจ็ด
ห้าสิบเจ็ดห้าสิบแปด ห้าสิบเก้าหกสิบ หกสิบสอง ได้หกสิบสองเม็ด สองหกหกสองซื้อเลยล่าง ได้หกสองนะครับได้หกสองสองหกหกสองด้วยครับพี่น้องเอ้ย นี่คือน้องณดานะครับน้องณดา น้องณดานะครับคนนั้นครับนี่ คนนั้นครับเนาะเป็นหน่อยคนนั้นเนาะครับเนาะ นี่คือน้องณดานะครับ น้องณดาจับได้ หกสิบสองเม็ดนะครับ นี่แหละครับคือน้องณดาจับได้นะครับหกสองนะครับ จับได้อ่าเม็ดข้าวสารเนาะหกสิบสองเม็ดนะครับเนาะก็ขอให้แฟนคลับทุกท่านนะครับจงพิจารณาเอานะครับได้ตรง กับแอดพอดีเลยนะครับเนาะแอดได้ สองล่างนะครับเก้าบนนะครับเด้อ นั่นแหละขอให้จับพิจารณาเอานะครับ ว่าน้องณดานะครับ เด็กน้อยเก้าเดือนครับเด็กน้อยเก้าเดือนนะครับเนาะ จับเม็ดข้าวสารนะครับลองเบิ้งนะครับเนาะถ้าเขาสุดยอดนะครับงวดนี้เนาะนะครับเนาะถ้างวดนี้เขาก็สุดยอดนะครับก็ ขอถ้าถ้าเขาจะได้มาติดตามอีกต่อไปนะครับสำหรับแฟนคลับนะน้องณดาเก้าเดือนเป็นเด็กผู้หญิงนะครับเป็นเด็กผู้หญิงนะครับ อ่านี่แหละกับคู่แข่งน้องบูมนะครับนี่ ตัวนำโชคนะครับ เกิดขึ้นมาใหม่อีกแล้วนะครับสำหรับ ช่องสไตล์ธนากรนะครับก็ลองเบิ้งนะครับว่า มันจะเป็นยังไงนะครับเขาจังไดนะครับก็ให้พี่น้อง เบิ้งเอาโอ้จับกำเม็ดข้าวสารได้หกสิบสองเม็ดพี่น้องเลยโอ้ยเงินน้ำไหลนะครับเนาะสำหรับเด็กน้อย เก้าเดือนนะครับเด้อ ถ้าเขานะครับเพราะว่า ตรงกันกับแอดนะครับแอดก็ได้สองมาแม่นบอกครับ พอดีก็ลงท้ายด้วยสองพอดีหก หกสิบสองเม็ดนะครับก็ให้พี่น้อง เบิ้งเอาก็แล้วกัน นะครับเนาะว่า งวดนี้สีมาบ่เด็กเก้าเดือนนะครับเด็กน้อยเก้าเดือนนะครับเป็นเด็กผู้หญิงนะครับ ก็ ให้พี่น้องได้ เบิ้งเอานะครับแล้วก็พิจารณาเอานะครับว่า แอดให้ไปตัวไหนมาจับใส่กันเอานะครับเนาะ แอดก็ให้สองล่างไปก็จับเอานะครับ พอดี น้องณดาจับได้ หกสิบสองเม็ดเนาะสำหรับข้าวสาร นะครับเนาะ ก็ อย่าลืมนะครับเด้อ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้สไตล์ธนากรนำเด้อครับเด้อผมกลับบ้านบ่ได้ครับในเบื้องฝนตก ฝนเพิ่งตกครับนะครับ กำลังที่กลับกลับบ่ได้นะครับ รออีกจักหน่อยนะครับเนาะ พอดีก็ได้มาท้ายทำให้พี่น้องเบิ้งนี่แหละครับโชคลาภนะครับโชคลาภสำหรับแฟนคลับทุกผู้ทุกคนนะครับที่ได้เข้ามาเป็นกำลังใจนะครับอย่าลืมกดไลค์อย่าลืมกดแชร์กดติดตามให้สไตล์ธนากรแน่เด้อครับเด้อ นะครับอ่า เพราะว่า จะได้เห็นคลิปใหม่ๆเนาะถ้ากดกระดิ่งพร้อมนะครับกดกระดิ่งพร้อมจะได้เห็นคลิปใหม่ๆเวลาสไตล์ธนากรนะครับ ได้อ่าปล่อยออกไปจะได้เห็นทันทีเลยนะครับเนาะ ก็อย่าลืมนะครับเนาะ อย่าลืมนะครับเดี๋ยวแอดจะสรุปให้เลยนะครับว่าวันนี้ เก้าบนนะครับมีเก้าศูนย์นะครับอ่า เก้าสอง เก้าสามนะครับ ก็ เก้าสี่เก้าห้า นะครับ เก้าเจ็ดนะครับนี่แหละครับบนนะครับแต่ว่าบนอ่าสองก็มีสองศูนย์สองหนึ่งนะครับ อ่าสองสองนะครับแล้วก็ สองหกนะครับแล้วก็สองแปดสองเก้าเด้อครับเด้อพี่น้อง อ่าจัดเลยนะครับจัดเลยนะครับ จัดเลยนะครับก็นี่แหละครับเป็นนิมิตหมายอันดีนะครับสำหรับน้องเก้าขวบนะครับได้มานะครับจับนะครับ เม็ดข้าวสาร ให้เบิ้ง อีกนะครับเนาะเพราะว่าจับสองงวดนะครับ จับได้ทีละน้อยหยิบเอานะครับได้ทีละสี่เม็ดได้ทีละเจ็ดเม็ดนะครับ นั่นแหละครับคือน้องนะครับ จะหยิบครั้งเดียวนะครับหยิบครั้งเดียวคือหยิบได้เลยหยิบได้สี่ งวดที่แล้วก็หยิบได้เจ็ดนะครับเจ็ดเม็ดนะครับนะงวดนี้กำเอาเลยครับ น้องเอ่อน้องน้อยๆกำเอาเลยนะครับเนาะน้องเก้าเดือนกำเอาเลยนะครับกำมาได้หกสิบสองเม็ดนะครับนับกันเห็นเห็นนะครับนะครับแล้วก็ ขอให้ แฟนคลับพี่น้อง โชคดีนะครับขอพระศรีรัตนตรัยจงคุ้มครองทุกๆท่านนะครับแล้วก็ ขอให้โชคลาภเข้ามาในตัวท่านเยอะๆนะครับ สำหรับวันนี้นะครับสไตล์ธนากรก็ ขอกล่าวคำว่านะครับ สวัสดีครับทุกๆท่านนะครับขอให้เฮงๆปังๆด้วยกันทุกๆคนเลยนะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ